สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับอ๋อวันนี้อยู่ที่ ตลาด ตลาดนัดหรือเปล่าเขาเรียกตลาดนัดใช่ไหมฮะ
ตลาดกลางคืนตลาดนัดกลางคืน
ตลาดกลางคืนตลาดนัดกลางคืนสายใต้ใหม่นะครับแห่งใหม่นะฮะ ที่นี่เปิดนานยังครับ
เปิด
อ่าตลาดนัดนี่
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วนะครับผมก็วันนี้มาสะดุดตาตรงที่อ่าร้านสเต็กนะฮะชื่อร้านอะไรเอ่ย สเต็ก-คาปากใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นี่ครับชื่อร้านนะสเต็ก-คาปาก จ่ายน้อยอร่อยเหาะนะฮะโอ้มีอะไรบ้างเอ่ยนี่ครับ ไก่ spicy ไก่เทริยากินะครับไก่บาร์บีคิวหมูพริกไทยดำ บาร์บีคิว แล้วก็ไส้กรอกหมูนะฮะโอ้นี่ครับเขาทำกันแบบอย่างนี้เลยฮะหน้าร้านนะครับเป็นอ่าเป็นครัวเปิดนะฮะทำให้ลูกค้าเห็นแบบนี้เลยนะครับอืม น่าทานมากฮะ อันนี้น่าจะเป็นอ่าปลานะครับ ปลาดอลลี่เปล่า อ่าปลาดอลลี่นะโอเคครับเป็นปลาดอลลี่นะฮะสีแดงๆนี้น่าจะเป็นเนื้อ
ใช่ค่ะเนื้อ
อ่าเป็นเนื้อนะฮะ แล้วก็มีหมูด้วยนะ
ค่ะ
อืม
มีหมูมีไก่
อันนี้เขาเขาคิดยังไงครับราคาต่างกันยังไงฮะ
ก็ถ้าเป็นเนื้อเนื้อ
ห้าสิบเก้าบาท
อ่ะฮะ
อันไหนห้าสิบเก้าเอ่ย
เป็นหมู
หมูห้าสิบเก้าบาทนะครับ
หมูไก่ เมนูหมู เมนูไก่
หมูไก่คือห้าสิบเก้าบาทนะฮะถ้าเป็นปลาดอลลี่เท่าไหร่ครับ
หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้าบาท อ๋อถ้าเป็นเนื้อ
เนื้อเก้าเก้าค่ะ
เนื้อเก้าเก้าอ๋อนี่ใช่ครับเป็นโคขุนนะเนื้อโคขุนนะฮะริบอายด้วยนะฮะ โคขุนโพยังคำป่ะครับ
อะ
โคขุนโพยังคำป่ะหรือว่าไม่ใช่ อ่าไม่เป็นไรครับเป็นโคขุนแล้วกันนะอ่ามันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นโคขุนโพยังคำนะฮะแต่อันนี้เขาจะเป็นโคขุนอ่าริบอายนะฮะ แต่ดูแล้วโอ้โห น่าทานมากนะ เขาย่างบนเตาอ่าเป็นเตาแก๊สนะฮะร้อนนะฮะเราใช้ฝาปิดนะครับอบได้ที่เลยนะฮะตรงนี้นะครับ อืม อันนี้คือเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นเลยนะที่วางบนนี้นะ นี่เขาจะเตรียมพวกอ่าเครื่องเคียงนะครับเป็นมีสลัดนะฮะแล้วก็มีพวกเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็มีขนมปังนะฮะ นี่เขาเตรียมไว้ตรงนี้นะฮะโอ้ลูกค้ากินกันเพียบเลยฮะด้านนู้นนะฮะ ก็มีอ่าส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะที่มาสั่งทานกันนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงมากนะฮะตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปสั่งที่ร้านอาหารใหญ่ๆนะครับราคาก็น่าจะหลักร้อยขึ้นไปนะครับถึงสองร้อยนะฮะแต่ตรงนี้จะเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับยังไม่ถึงร้อยเลยฮะแต่ละเมนูนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะฮะ ก็เพื่อนๆที่มาเที่ยวสายใต้นะฮะแวะมาแถวๆตลาดนัดแห่งใหม่นะครับก็ มาทานก็ได้ครับตรงนี้นะครับ เป็นร้านสเต็กที่ว่าอยู่ เอ่อในตลาดเลยครับเดินมาก็เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ น่าทานมากครับหมูมีมีดมีอะไรเตรียมไว้เรียบร้อยเลยนะฮะนี่ครับ อันนี้เป็นสลัด ไม่ใช่ผักธรรมดาเป็นสลัดเอ่อผักสลัดอะไรนะไฮโดไฮโดใช่ไหมฮะเขาเรียกอ่าสลัดไฮโดด้วยนะครับนี่ครับ
ผักออร์แกนิก
อ่าออร์แกนิกนะฮะเป็นออร์แกนิกนะครับไร้สารพิษไม่รู้ว่าไร้สารพิษหรือเปล่าน่าจะไร้ <laughs> เนี่ยครับ
ปลูกในน้ำ
อ่าปลูกในแม่น้ำเออปลูกในอ่าน้ำเวียนนะฮะ ก็มีขนมปังอ่ามีเฟรนช์ฟรายนะฮะมี เอ่ มี corn นะฮะมีเอ่อพวกข้าวโพดนะฮะ ตรงนี้โอ้นี่ทาเนยด้วยนะ อันนี้อันนี้ไม่ต้องย่างเหรอฮะ
ย่างค่ะ
อ๋อย่างด้วยนะอืมย่างด้วยนะครับ ก็คือแต่ว่าต้องสุกแน่นอนนะฮะเพราะว่าเมนูนี้ต้องสุกนะครับถ้าไม่สุกมันก็จะออกแดงนิดนึงนะก็เลยไม่น่าทานนะเขาต้องทำให้สุกนะครับโดยการใช้ฝาปิดแล้วก็อบนะฮะตรงนั้นนะครับอืม นี่ครับ ก็ถือว่านะครับราคาไม่แพงครับเพื่อนๆได้ทานครับมีทั้งเนื้อนะ แต่ถ้าทานเนื้อผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าไปสั่งในร้านอาหารก็น่าจะสองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้าน อ่า สเต็ก ร้านสเต็ก เอ่อ คาปากนะฮะจ่ายน้อยอร่อยเหาะนะ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ